สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูสนามสังเวียนแข้งของกลุ่ม C ซึ่งเป็นกลุ่มของไทยในการคัดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ซึ่งกลุ่ม C ประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ จีน ไทย และสิงคโปร์ เรามาดูกันว่าแต่ละสนามมีความจุกันเท่าไหร่ สนามแรกเป็นสนาม ซีอาน National Stadium เป็นสนามที่ทีมชาติจีนจะใช้เป็นรังเหย้าในการเจอกับไทย โดยสนาม ซีอาน National Stadium เป็นสนามที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองซีอาน ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีน โดยสนามแห่งนี้เป็นสนามที่มีหลังคาครอบคลุมทั้งสี่ด้าน จุผู้ชมได้ทั้งหมด หกหมื่น ที่นั่ง โดยสนามแห่งนี้จีนสร้างขึ้นมาเพื่อรับรองการเป็นเจ้าภาพ เอ เอฟ ซี Asian Cup สองพันยี่สิบสาม ที่จีนได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพ ก่อนที่จีนจะยกเลิกในการเป็นเจ้าภาพ Asian Cup สองพันยี่สิบสาม เพราะพิษโควิด สิบเก้า ทำให้กาตาร์ได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพแทน โดยสนามแห่งนี้จีนจะใช้เป็นรังเหย้าในการเจอกับทีมชาติไทยของพวกเรา สนามที่สอง สิงคโปร์ National Stadium ตั้งอยู่เขตเกลัง เขตอุทยานกีฬาสิงคโปร์ โดยสนามแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนสนามกีฬาแห่งชาติเดิม ที่เปิดใช้งานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เป็นสนามแห่งแรกและแห่งเดียวในอาเซียนที่เปิดปิดหลังคาได้ ลักษณะเป็นโดม โดยสนามแห่งนี้ปรับให้เข้ากับการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆ นอกจากใช้ในการแข่งขันฟุตบอลแล้ว ยังใช้ในการแข่งขันคริกเก็ต รักบี้ และกีฬา เป็นสนามที่สวยและทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียน โดยสนามแห่งนี้จุผู้ชมได้ทั้งสิ้น ห้าหมื่นห้าพัน ที่นั่ง เปิดใช้งานครั้งแรกในกีฬาซีเกมปี สองพันสิบห้า ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ ซึ่งสนามแห่งนี้ทีมชาติไทยของพวกเราเคยลงเล่นมาแล้วในการแข่งขันฟุตบอลรายการ เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ ซึ่งสนามแห่งนี้ไทยเราก็เคยเจอกับสิงคโปร์มาแล้ว ในฟุตบอลรายการ เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพรอบแรก ซึ่งไทยเราเอาชนะไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง โดยสิงคโปร์จะใช้สนามแห่งนี้ในการเป็นรังเหย้าทั้งสามนัดในการคัดฟุตบอลโลก สนามที่สาม โซลเวิลด์คัพสเตเดียม ตั้งอยู่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ สนามแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรับรองการเป็นเจ้าภาพในฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ โดยสนามแห่งนี้เริ่มก่อสร้างในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และเปิดใช้งานครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ง โดยสนามแห่งนี้เป็นสนามที่มีหลังคาครอบคลุมทั้งสี่ด้าน จุผู้ชมได้ทั้งสิ้น หกหมื่นหกพันแปดร้อย ที่นั่ง ปัจจุบันสนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของทีม เอฟ ซี โซล ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกเคลีกเกาหลีใต้ และสนามสุดท้ายสนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งทีมชาติไทยของพวกเราจะใช้เป็นรังเหย้าในการคัดฟุตบอลโลกครั้งนี้ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ตั้งอยู่เขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดของไทย โดยสนามแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรับรองการเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ จากเดิมสนามแห่งนี้จุผู้ชมได้สูงถึง หกหมื่นห้าพัน คน ก่อนที่จะติดเก้าอี้ทำให้จุผู้ชมได้ทั้งสิ้น ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่นั่ง โดยสนามแห่งนี้ทีมชาติไทยของพวกเราจะใช้เป็นรังเหย้าในการคัดฟุตบอลโลกทั้งสามนัด โดยไทยเราลงเล่นสนามนี้ครั้งล่าสุด ต้องย้อนไปในฟุตบอลรายการอาเซียนคัพปี สองพันสิบแปด ในรอบรองชนะเลิศที่พบกับมาเลเซีย ก่อนที่จะเสมอกับมาเลเซียไป สองประตูต่อสอง และแพ้ในการดวลจุดโทษ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ